อธิษฐานขอลาภจากพระสีวลีโดยหลวงพ่อเกษมเขมโก ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีมหาเถรัง วันทามิหัง สีวลีมหาเถรัง วันทามิหัง สีวลีมหาเถรัง วันทามิหัง มหาสีวลีเถโร มหาลาโภโหติ มหาสีวลีเถโร ลาภังเมเทถะ มหาสีวลีเถโร มหาลาโภโหติ มหาสีวลีเถโร ลาภังเมเทถะ มหาสีวลีเถโร มหาลาโภโหติ มหาสีวลีเถโร ลาภังเมเทถะ ให้ภาวนาสามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ เก้าจบก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวก ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีโชค มีลาภเข้ามานะคะ